มีหนังให้ดูอีกแล้วครับ เราเข้าไปดูหนังอีกแล้วครับ
สำคัญ
ดูหนังไหม
น้องเหมือนโทรศัพท์ไปที
ตื่นแล้วเหรอ
ครับ มันอะไรเหรอครับพ่อ
ความฝันของพ่อสมัยยังเด็ก ตอนนั้นพ่อชอบเรื่องเกี่ยวกับอวกาศมาก ไม่คิดเลยว่ามันยังอยู่ ลูกรู้ไหมว่าในอวกาศเป็นยังไง
ไม่รู้สิครับ ก็คงจะมีดวงดาวอยู่มากมาย เหมือนที่เรามองท้องฟ้าตอนกลางคืน
อืม
เอ๊ะ แต่ทำไมตอนกลางวันดวงดาวมันถึงหายไปล่ะพ่อ
ในอวกาศอะมีดวงดาวอยู่มากมาย แล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนเลย ที่เราไม่เห็นมันในตอนกลางวันนั้น ก็มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ที่บดบังแสงดาวหมดไงล่ะ เอกภพเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ เดี๋ยวพ่อจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับดาวดวงอื่นๆให้ลูกฟัง ดีไหม โลกที่เราอาศัยอยู่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะที่มีดาวเคราะห์ทั้งหมด 8 ดวง จุดกำเนิดสุริยะจักรวาลของเราเกิดมาจากดวงอาทิตย์ คนสมัยก่อน
แสดงว่าดวงอาทิตย์ก็เกิดก่อนโลกดวงอาทิตย์เกิดก่อนโลกสินะ
ยกให้ดวงอาทิตย์เป็นดั่งเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ หรือวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์นี้อาจจะกลายเป็นจอมมารผู้ทำลายล้างก็เป็นได้ ดวงอาทิตย์สามารถยึดดาวทุกดวงไว้ในระบบสุริยะในแรงดึงดูดของมัน
ร้อนมากเลยอะดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ไม่มีไฟ
เริ่มที่ดาวพุธ ดาวเคราะห์ดวงนี้เล็กที่สุดในระบบสุริยะ
นี่คือดวงจันทร์
มีพื้นผิวคล้ายดวงจันทร์ของโลกเรา ไม่มีบรรยากาศ ไม่มีสิ่งมีชีวิต ดาวศุกร์ เป็นสถานที่ที่เหมือนนรกขนาดย่อม ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยนะ
คุณพ่อครับ
เหมือนดินแดนนรกแห่งหนึ่งเลย
ทำไมดาวศุกร์ที่อยู่ ไกลจากดวงอาทิตย์กว่าดาวพุธ ถึงร้อนกว่าดาวพุธละพ่อ
เพราะดาวศุกร์นั้นอยู่ในสภาวะเรือนกระจก ความร้อนภายในดาวของมันจึงไม่ระบายออก มันจึงร้อนมากไงล่ะลูก จากจุดนี้ลูกจะเริ่มเห็นแล้วว่าโลกของเรานั้นสวยงามเพียงใด บนดาวอังคาร ที่ซึ่งจะเป็นก้าวต่อไปของมวลมนุษยชาติ และคงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ที่มนุษย์เราจะดำรงชีวิตอยู่ดาวดวงอื่นนอกจากโลก เมื่อลูกออกจากดาวอังคาร ลูกจะพบสถานที่ที่อันตรายแห่งหนึ่งในระบบสุริยะ แถบดาวเคราะห์น้อย ก้อนหินจำนวนมากลอยเกาะกลุ่มกันเป็นแถบเหมือนเข็มขัด ตอนนี้ลูกมาถึงดาวพฤหัสแล้วนะ ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยทีเดียว และจุดสังเกตของดาวดวงนี้อยู่ตรงจุดสีแดงขนาดใหญ่
ใช่ครับ
ที่ตีเกลียวเหมือนก้นหอย
แต่น้องบีมรู้อยู่แล้วว่าดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าดวงอื่น
ซึ่งก็คือพายุเฮอริเคนที่รุนแรง และมีขนาดใหญ่มากกว่าโลกของเราเสียอีก ดาวเสาร์ ดวงดาวที่เปรียบเสมือนมงกุฎเพชรแห่งระบบสุริยะ
ทำไมดาวเสาร์มันต้องมีอะไรล้อมรอบอะ
ล้อมไปด้วยก้อนน้ำแข็งอันนับไม่ถ้วน
ล้อมรอบมันคือน้ำแข็งเหรอ
ที่กำลังโคจรอย่างช้าๆในหลายเส้นทาง
หรือว่ามันคือหิน
มันดูสวยและมหัศจรรย์มากใช่ไหมล่ะ
หินมันแบบ หินมันทำให้กลายเป็นแบบนี้เหรอ
ดาวยูเรนัส ดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลที่สุดขั้วในระบบสุริยะ แต่ละฤดูกาลของดาวดวงนี้ยาวนานเป็นสิบสิบปี ดาวยูเรนัสก็มีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์ แต่ลูกจะสังเกตได้ยากเพราะมันเป็นสีดำ ในที่สุดเราก็มาถึงดาวดวงสุดท้ายในระบบสุริยะ ดาวเนปจูนที่ถูกขนานนามว่าเป็นดาวแห่งสายลม เพราะดาวดวงนี้มีลมที่รุนแรงและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง ซึ่งมันลูกนั่งอยู่บนเครื่องบินเจ็ตที่เร็วที่สุดบนโลก
เร็วกว่าเดิมแฟลช จบแล้วเหรอ
ลูกรู้ไหมว่าคนสมัยก่อนนั้นเขาไม่รู้ว่าดวงดาวเหล่านี้มีอยู่ จนได้มีกล้องโทรทัศน์ที่เราดูอยู่นี่แหละ
พ่อครับ สักวันหนึ่งผมจะขึ้นไปอยู่บนนั้นให้ได้
เด็กขึ้นไปสำรวจอวกาศกับพ่อแล้วเหรอ แสดงว่าเด็กกับพ่อทำอาชีพนักบินอวกาศนะสิ ไปดูดี
อวกาศคือธรรมชาติที่กว้างใหญ่ และใหญ่กว่าสิ่งที่เรามองเห็น และไม่มีวันที่จะศึกษาได้สิ้นสุด
ไม่มี
การขึ้นไปในอวกาศในวันนี้
อวกาศไม่มีวันที่จะสิ้นสุด
ทำให้รู้ว่า
มันจะยาวต่อไปเรื่อยๆ
เรานั้นเล็กแค่ไหน
และยังไม่มีทางรู้ว่ามันจะสิ้นสุดตอนไหน
และนี่ อาจเป็นเพียงก้าวเล็กๆของจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่บ่งบอกว่า ตัวตนของมนุษย์เรานั้นเกิดมาได้อย่างไร หรือใครเป็นผู้สร้างเราขึ้นมา
เป็นไงครับ สนุกไหมครับหนัง สนุกหนังอวกาศหนังอวกาศ
ได้ความรู้
ไปครับออก
อยากไปอยู่บนดาวอังคาร
เขาไปดูหนังมาทีบอกอยากไปอยู่บนดาวอังคาร